สวยงามเนาะมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สวยงามเลย ย้ายไม้ดีกว่า เดินตกไปเรื่อยๆนะ วันนี้นั่งตกเลยนะ กินแล้วกินแล้ว มาแล้ว ไก่จะ พอนะ เดี๋ยวเอาตกพอกินก็พอนะครับ เดี๋ยวไปทอดกินกับส้มตำนะ กินแล้วครับ กินแล้วมาแล้ว กินแล้วกินแล้ว กินอีกแล้ว ใสสวยแล้วนี้ เกือบหลุดแล้ว กินแล้วครับ กินแล้ว กำลังเปิดกล้องพอดีนะครับ นี่ ย้ายไม้มา ตรงเมื่อกี้นี่ปลากินดีอยู่นะครับ เสียงเพลงดังไป ทั้งเสียงเพลงเสียง ตัดเหล็กนะครับ กินแล้วครับกินแล้ว ต่อแล้ว ลากแล้ว ตัวเล็กนะ ใส่ทอดเลยนะใส่นี่ กินแล้วครับ กินแล้ว ใส่งามเลยครับใส่นี่ ไม่ได้ย้ายมาดีกว่าครับ สงสัยหมดแล้ว กินแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยเผลอเลย มอแต่มองฝั่งเนาะ ทุ่นหายเลยเมื่อกี้ ซื้อกุ้งซื้อมา20 บาทนะตกไป นิดเดียว เหลือเยอะอยู่นะ นี่ครับกุ้งฝอย นี่สรุปผลงานวันนี้นะครับผม ได้ทั้งหมดประมาณ10 กว่าตัวครับอุ๊ยเต้น กระโดดออก ใช้กุ้งฝอยนะครับตกวันนี้ ก็พอๆกับไส้เดือนนะตก แต่วันนั้นนะไส้เดือนตกตัวใหญ่กว่านี้นะครับ กุ้งซื้อกุ้งมา20 บาทก็ เหลือเยอะอยู่ ตกได้อีก วันหนึ่ง ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่ๆนาๆและก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ